สวัสดีครับ วันนี้เราก็มารีวิวที่โรงแรมบายันทรีกรุงเทพกันนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ห้องพัก 5705 นะครับ อยู่ที่ฟลอร์57 05 เนี่ยก็เป็นเลขคี่ที่เราสามารถที่จะมองเห็นวิวฝั่งแม่น้ำได้นะครับ แต่ถ้าเราเลือกเลขคู่เราก็จะมองเห็นวิว city นะครับ หลังจากที่เราเดินเข้าห้องพักมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นโซฟานะครับ เป็นโซฟา น่าจะเป็น sofa bed ได้เลยนะครับ ก็ใหญ่สามารถที่จะนอนเล่นแล้วก็ดูทีวีได้นะครับ ด้านขวามือก็เราก็จะเห็นโต๊ะทำงานนะครับ แต่โต๊ะทำงานอันเนี้ยมุมดีมากเลยครับ เราสามารถทำงานไปแล้วก็ มองกับวิวแม่น้ำของกรุงเทพแม่น้ำเจ้าพระยา ก็รู้สึกผ่อนคลายอีกอย่างนึงครับ แต่สิ่งที่ผมว่าดีเลยนะครับ คือนี่เลยครับเคาน์เตอร์มินิบาร์นะครับ อยู่ด้านหลังโต๊ะทำงาน เราก็นั่งทำงานไปหิวน้ำเมื่อไหร่แล้วก็หันหลังมา ชงกาแฟ ชงชา หรือจะน้ำเย็นหรือเครื่องดื่มอะไรต่างๆ มันก็สะดวกง่ายไม่ต้องเดินบริเวณรอบห้องนะครับ ส่วนกาแฟที่เขามีให้เราก็เป็นกาแฟแคปซูลของบอนคาเฟ่นะครับ ก็สะดวกง่ายดีครับ เดี๋ยวนี้ก็ทุกโรงแรมก็โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นแคปซูลกาแฟก็สะดวกง่ายไม่ต้องชงยุ่งยากนะครับ ส่วนบริเวณด้านในนะครับ หลังจากที่เราเดินผ่านโต๊ะทำงานไปแล้วนะครับ ก็จะมาส่วนของบริเวณ เตียงนอนนะครับ ห้องนี้นะครับผมชอบสิ่งนี้มากเลยครับ ก็จะเป็นน้ำมันหอมระเหยนะครับทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็มีนี่ด้วยครับ มีธูป ไม่เคยเห็นนะฮะที่โรงแรมอื่นยังพอจะมีน้ำมันหอมระเหย แต่ที่นี่เขามีธูปให้ด้วย เดี๋ยวถัดไปผมพาเข้าไปดูในห้องน้ำนะครับ ผมว่าที่เนี่ยเขาออกแบบได้ลงตัวมาก เพราะว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยเขาอยู่ในห้องน้ำเลย ที่โรงแรมอื่นเราเปิดประตูเข้ามาอาจจะเจอตู้เสื้อผ้าเอาไว้ใส่เสื้อผ้าได้ แต่ที่เนี่ยเขามีตู้เสื้อผ้าอยู่ในห้องน้ำมันก็สะดวกดีครับ แปรงฟันอาบน้ำแต่งตัวได้ในห้องเดียวแล้วก็ค่อยออกมาบริเวณด้านนอกนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เชิญครับ บริเวณในห้องน้ำนะครับ ก็เราก็จะเห็นอ่างล้างมือขนาดใหญ่ยักษ์เลยนะครับ มีทั้งสองก๊อกนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องแย่งกันในการแปรงฟันในตอนเช้าไม่ต้องเร่งรีบนะครับ ก็จะมีอ่างล้างมือผมก็ชอบอยู่นะฮะเป็นอ่างเดียวไม่ต้องมีแยกสองอ่างมันดูค่อนข้างที่จะเกะกะนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำใบเล็กๆนะครับ จะไม่ใช่เป็นอ่างจากุซซี่นะครับ ก็จะเป็นอ่างแช่ธรรมดา ก็เขามีไอ้ bubble bath ให้ด้วยนะครับ